สำหรับคนที่ยังเขียนชื่อผมว่าออ่างนอนหนูไม่หันอากาศนอนหนูต่อเต่ากะลันนะครับ ไปนอน ไปนอนจ้า อืมอืมอืม ไม่ไรตัดผมเหมือนพี่วอบ้างอะ <laughs> ผมไม่กล้าขนาดนั้นนะทำไม่เป็นนะเราตัดผมไม่ลองให้พี่โน้ตทำให้ดีกว่า นี่ไง Can you say สินเจ้าสินเจ้า You take down your earrings before going to bed. เฮ้ยทำไมผมกดผิดแล้วมันเด้งมาในคำถามอีกแล้ว คืออานันต์นะแบบออ่างสระอา นอนหนูไม่หันอากาศนอนหนูทอทหารกลันนะฮะ จบ ไม่ทำไมคำถามมันเด้งกลับไป งูเขียวสีอีหยัง อืม ไม่รู้วะ คือสีเขียวปะ เลิกล้อพี่ปัดยังพ่อเฮ้ยผมเพิ่งรู้นะว่าปัดดัดฟันอะ เหมือนเด็กเพิ่งเคยดัดฟันอะ โอ๊ยปวดฟันวิธีทำให้หายปวดฟันทำยังไงดีเราจะเลิกพูดมากดีไหมไม่ใช่หรือว่าเราจะแบบกินยาแก้ปวดมึงเป็นอะไร เป็นอะไร ปวดฟันกินยาแก้อือโอ้โหเป็นอะไร อันไม่เข้าใจเลย ช่วงนี้ออกกำลังกายบ่อยไหมครับออกบ่อยมากเพราะมันว่าง